คนเราเนี่ย เวลามันไม่มีบุญเนี่ย มันไปไม่ถูกนี่เล่าให้ฟัง เด็กคนหนึ่งโรงเรียนจากคำเนี่ย จากคำคณาธรใกล้วัดเรานะ หลายปีมาแล้วสามสี่ปีแล้ว ปีใหม่สงปีใหม่มกราเนี่ย เพื่อนอยู่ป่าซางชวนกันไป นัดกันฉลองปีใหม่ ก็เอากีตาร์ไปสะพายกีตาร์ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ไปทางเส้นรอบเมืองอ้อมเมืองทางโน้น ไปทางอบต.ป่าสักทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดไปเส้นโน้น ออกไปทางป่าซาง ปรากฏว่า <coughs> ขากลับมา อยู่มหนึ่ง อยู่มหนึ่ง ปรากฏว่า ไปเที่ยวกลางคืนไปร้องรำทำเพลงกันกับเพื่อน เป็นเด็กคริสต์โยม เป็นเด็กคริสต์นับถือคริสตศาสนา กลับมาขากลับมามาประมาณตีสี่กลับบ้าน บูบหลับ รถมอเตอร์ไซค์พุ่งชนต้นไม้ พุ่งชนต้นไม้ปุ๊บ คอหักตาย เห็นร่างตอนที่มาเข้าร่างเนี่ยมาบอกให้อาตมาฟังที่วัดมาตรงเนี้ย มาเข้าร่าง ร่างเพื่อนนะเพื่อนก็อยู่โรงเรียนจากคำเป็นหลานของโยมทองใบ ร้านหมูกระทะอยู่ตรง เลย เนี่ยด้านใต้โรงเรียนจากคำนี่หน่อยถนนเส้นกลางเนี่ย ทองใบก็พาหลานมา ผีก็เข้าว่างั้นเถอะผีเด็กคนนั้นเข้า เขาบอกว่าถ้ามีคนเห็นเขาตอนนั้นเขาไม่ตายหรอก เขาบอกว่าอย่างเงี้ยแต่ว่า พอรถมันชนตูมเนี่ย วิญญาณเขาคือคอหักอะตุ๊บเลยอะ มันจะไปรอดได้ไงโยม วิญญาณเขาก็เห็นตัวเขายืนร่าง ถามตอนที่มาเข้าร่างเนี่ย ศพเอาไว้โบสถ์คริสต์เนี่ย ข้างวัดเราเนี่ยออกนี่ไปเป็นโบสถ์คริสต์หัวถนนเนี่ย เอาศพมาสวดวันอาทิตย์อ่ะวันเนี้ยอย่างวันเนี้ย ดีวันนี้เขาไม่มีร้องเพลงถ้าเขาร้องเพลงได้ยินมาถึงวัดเนี่ยไม่ใกล้เนี่ยไปดูได้เลย ศพอยู่นี่ แต่ว่าวิญญาณมาเข้าเพื่อนร้านทองใบ ร้านหมูกระทะ แล้วมาหาอาตมา บอกไปไหนไม่ได้ร้องไห้แล้วบอกว่าหนาว หนาวหนาวสุดขีด ปรากฏว่า เพื่อนก็เลยพาเอา ผ้าห่มมาทำบุญ ทองใบทองใบกับเมียเมียทองใบเป็นญาติอาตมา ก็เลย อยู่บ้านแม่สารบ้านตองเนี่ย หน้าศาลจังหวัดเนี่ย ก็เลยเอา ผ้าห่มกับปิ่นโตมาถวาย โยมคิดดู ศพอยู่โน่น เพื่อนฝูงร้องเพลงกัน อยู่ในโบสถ์โน่นแต่วิญญาณมาอยู่วัดเนี่ย มาเข้าร่างเพื่อนไม่มีที่ไปบอกไปไหนไม่ได้ไม่รู้จะไปทางไหน มันไม่มีบุญไง มืดหมดเลยโยม มืดไปทางไหนไม่ได้นี่ไง เนี่ยที่คนโบราณเขาถึงบอกว่า ทางเหนือลานนาภาษิตมันจะแบบสี่คนหาม สามคนแห่คนเดียวนั่งแค่สองคนนำทางสี่คนหามคือธาตุดินน้ำลมไฟหามเราอยู่ สามคนแห่ตัณหาทั้งสามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา สามคนแห่ คนเดียวนั่งแค่คือจิต สองคนนำทางคือบาปกับบุญ ทีนี้ไม่มีบุญสร้าง ไปทางไหนเด็กคนที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย แม่อยู่เยอรมันโน่น อาตมาทุกปีที่บนทำบุญวันที่สิบสี่ สิบห้าเจ้าทิศให้จะเผาชื่อ คนที่ตายไปแล้ว เป็นเป็นรถ รถดำอ่ะ ดำถังปูนอ่ะ ชื่ออยู่ในเต็มนั่นแหละ พระสี่รูปจะต้องสวดมาติกา อาตมาก็นำสวด พอนำสวดแล้วก็กรวดน้ำให้ แล้วก็เอาขี้เถ้าไป โรยตามต้นไม้อะไรต่างๆเด็กคนเมื่อกี้ที่ว่าเนี่ยที่แม่เป็นเยอรมันเนี่ย บ้านอยู่หน้าแม่อยู่อุดรน่ะ แม่อยู่เยอรมันโน่น ไม่รู้ว่าน้าสาวมาทำบุญให้ไปฝันที่โน่น ทั้งๆที่ไม่เคยมาวัดนี้อย่างเงี้ย เห็นพ่อ <coughs> เออเห็น เห็นลูกชายไปกับพระคือไปกับอาตมาอาตมาก็ไม่เคยเห็นแต่มาจำมาเห็นได้ใน ติ๊กต็อก อ่ายังเห็นไหม เห็นว่าอาตมาเนี่ยจูงเอาเด็กไปอย่างเงี้ย ก็ไม่ไปได้ไงก็กรวดน้ำกุศลธรรมากุศลธรรมาให้ และเด็กอีกคนหนึ่งที่ตายเนี่ย ผลที่สุดไปไม่มีบุญกุศลไปมืดเนี่ย พอมืดแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนก็มันต้องมาอุทิศบุญ อาตมาก็ถึงมาอุทิศบุญให้สามวันเขาศพไว้เนี่ย ข้างวัดเนี่ย ศพไปเผาแล้วถึงอุทิศส่วนบุญกุศลให้นั่นก็ไปตามกุศลผลบุญของเขา เนี่ยสองสองรายการเนี่ย เพราะนั่นน่ะเด็กเนี่ยมันไม่รู้ มันไม่รู้ว่าบาปบุญมีจริงมันก็ตามวัยมันน่ะ เพราะนั่นน่ะเราอย่าไปประมาทลูกหลานเราเนี่ยพาเข้าวัดสร้างบุญสร้างกุศล ตั้งแต่น้อยๆให้มันรีบเรีบรีบเร่งเร่งรีบสร้างบุญกุศล ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้อะไรก็เกิดขึ้น เห็นข่าวออกเด็กอายุสิบสอง สิบสามเอาระเบิดขวดไปปากับพวกผู้ใหญ่ ไปเป็นหัวโจกเขาเนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็นพฤติกรรมไม่ดีเลยเพราะว่า เมื่อความก้าวร้าวเกิดขึ้น จิตใจเด็กมันเห็นเล่นเกมอะไรยิงกันโป้งปังโป้งปังเนี่ยจิตมันก็เป็นไปอย่างนั้น ไม่เหมือนกับเด็กสมัยก่อนเข้าวัดเข้าวาฟัง ไหว้พระสวดมนต์อย่างสมัย โยมเป็นเด็ก พ่อแม่พาไปโรงเรียนวันศุกร์วันเสาร์เนี่ย เข้าวัดสวดมนต์ นะ องค์ใดพระสัมพุทธสุวิสุทธสันดานเนี่ยก็ได้สวดกันหมดอ่ะ เดี๋ยวนี้มีไหม ไม่มี สิ่งที่กล่อมเกลาจิตใจมาก็มีอุลตร้าแมนโน่นซูเปอร์แมนโน่น อะไรคละอะไรน่ะ โดเรมอนและแม่นโน่นไม่รู้อะไรไม่รู้ ไปทางยิงปืนยิงนกตกปลาไปหมดแล้วเด็กจะให้มันเด็กเรียบร้อยเป็นไปไม่ได้หรอก สมัยก่อนเนี่ยโอ้ พ่อแม่นี่สบายใจอย่างดีก็ยิงนกตกปลาเล่นน้ำ ไม่ไม่เกเรเกตุงอย่างนี้หรอกพ่อแม่ว่าฟังอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ เห็นอะไรโอ้กลายเป็นเด็กก้าวร้าวไม่รู้จัก พ่อแม่ไม่รู้จักศีลธรรมแล้ว นี่คือความห่างเหินจากธรรมะ เพราะนั้นเราจะต้องให้ลูกให้หลานเราใกล้ธรรมะเนี่ยอาตมาถึงบอกว่า เมื่อเราขาดอย่างญาติโยมก็ตามเถอะอย่างอาตมาถามอะ มกรามาแล้วกุมภามีนาสามเดือนจะมา จะจบแล้ว วันพระสี่ สี่สามสิบสอง สิบสองวันพระโยมไปวัดมา ครบทุกวันพระไหม ใครไปครบสิบสองวันพระวัดใกล้บ้านยกมือขึ้นสิ ใครไปบ้าง มีคนเดียว สองคน อ่ามีสองสามคน นอกนั้นไม่ไปเลยเห็นไหม เนี่ย เราจะต้องนึกใหม่ว่าเออ เราจะต้องมาสร้างบุญกุศลนี่แน่ มาได้วันพระวันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้วันพระเนี่ย เนี่ยเราจะต้องคิดว่าเออเราก็ ละเลยเพิกเฉยไป ศาสนิกอื่นเนี่ยวัน วันอาทิตย์หรือวันอะไรเขาก็เข้า ในศาสนสถานของเขาเราก็เอาอย่างมั่ง เราก็เข้าไปวัดไปสวดมนต์ไปทำจิตใจให้สบายถ้าเรารู้จักหยุดรู้จักพออะไรเราจะไม่เดือดร้อนหรอกโยม อย่างอาตมาว่าเนี่ยขอให้ญาติโยมสวดอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั้นสุดยอดเลยอิติปิโสนี่นะถ้าเราบริกรรมนะจิตเป็นสมาธินะโอ้มีฤทธิ์หายตัวก็ได้จะบอกให้ มันมีหลายเรื่องแหละไม่ต้องไม่เนี่ยมันอยู่ในนั่นแหละ มันมีทุกบทอะถ้าเราเจริญสังวัตยายไปนั้นนะได้ทุกอย่างป้องกันพยันอันตรายพูดผีไปที่ไหนเนี่ยโอ้ใครสวดถอยหลังได้ยิ่งดีเป็นมหากุศลอิติปิโสถอยหลังอิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยอิติปิโสถอยหลังเนี่ย สวดได้ยิ่งดีมากเลย แล้วก็สวดมนต์ไปด้วยหลับตาสักก็ได้ ทำสมาธิไปในขณะที่สวดนั่น สิบเก้าจบทุกวัน ใครที่ติดขัดเนี่ยบางทีโรคภัยไข้เจ็บมันเบียดเบียนตัวเราเองนะ ถ้าเราลองสวดมนต์นะเอาเถอะหน้าไม่หายให้มันรู้ไปมาบอกได้เลย ขอให้ตั้งใจจริงๆเถอะขอเอาคุณพระพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษา ถ้าเราหนึ่งเนี้ยไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งแล้วขอเอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาไปเปียบป่วยเนี่ยไปหาหมอ หมอยาเนี่ยบางคนเขาเป่านะเป่าเขาไปจิกเป่าเหมือนหมอปัจจุบันนะ เขาเป่าแล้วเขากอบเอาโรคทิ้งอย่างเงี้ย เป่าลงไปแล้วกอบเอาโรคทิ้งอย่างเงี้ย เขาก็ว่าบ้า หายนะจะบอกให้เนี่ย คนสมัยก่อนรักษากอบเอาโรคออกโรคมันก็ไม่มีตัวมีตนแต่ว่า พอเป่าไปแล้วมันหายอ่ะเอา ศักดิ์สิทธิ์นะคนสมัยก่อนเขามีฤทธิ์มีฌานนะเขามีบุญมีกุศลเขามีจิตเป็นพลังนะ เดี๋ยวนี้โอ้ยไม่เชื่อหรอกอะไรกันอย่างที่ว่าเนี่ยเมื่อกี้นายนรินทร์เนี่ยที่อยู่ลำปางเนี่ย ไม่ตามเท้าหมอยังเอ็กซเรย์ไม่พบเลยเอา เครื่องมือแท้ๆเอ็กซเรย์เห็นไม้หมดควานเอาออกแล้วไม่มีแล้วยังเป็นอีกเอาเนี่ยไหมบทเขาจะปิดเขาก็ไม่ให้เห็นนั่นแหละตราบใดไปกวาดวัดมาเสร็จแล้วเรียบร้อยได้บุญได้กุศลไปแล้วหายอย่างเงี้ยเออคืนโทษให้อย่างเงี้ย เอาอะไรกับมันนะเอาอย่างนี้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย โรคบางอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องนี่เลยสวดมนต์ไหว้พระไม่ต้องไปทำอะไรนะหาย วิบากกรรมเนี่ยโอ้เป็นเรื่องที่ลึกลับซับซ้อนมากเพราะนั่นน่ะเราไหว้พระสวดมนต์เนี่ยสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตแล้วสิ่งร้ายๆมันจะปกป้องหมด ไอ้ที่มาลายหายไปมันจะหายไปไอ้ที่ไม่ดีมันจะหายหายหายไป เพราะนั่นนะขอญาติโยมหมั่นฝึกหมั่นทำหมั่นสร้าง ถ้าหมั่นฝึกหมั่นทำหมั่นสร้างอยู่บ่อยๆเนี่ยบุญจะเกิดและจะนำชีวิตให้เราได้พบความสุขและจะไม่ติดขัดในชีวิตเนาะ วันนี้เที่ยงวันนี้ก็ขอให้ธรรมะ แก่ญาติโยมทุกคน ให้นำเอาไปใช้ว่าขอมีพุทธังสรณังคัจฉามิพระพุทธเจ้าจงเป็นสรณะที่พึ่งของข้าพเจ้า ธัมมังสรณังคัจฉามิขอพระสงฆ์จงเป็นที่พระธรรมจงเป็นสรณะที่พึ่งของข้าพเจ้าสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอพระสงฆ์จงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า ขอให้ตั้งใจอย่างนี้ขอบุญนี้ ให้ญาติโยมไหว้พระสวดมนต์หมั่นใส่บาตรสร้างบุญกุศลสะสมทุนของตนไว้อย่าประมาท ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ รุ่งเรืองทั่วถึงทุกคนทุกท่านเทอญ